ตอนนี้ใกล้จะถึงสวนธรรม แล้วนะครับ ถ้าดูตามเวลานี่ใกล้จะเที่ยงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพิธีการอาจจะต้องเปลี่ยนก็คือให้พระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารก่อนก็ ก็ลองดูนะฮะเพราะถ้าตามพิธีการก็คือ บรรจุหัวใจพระพุทธเจ้าก่อนถ้าทำถ้าตามรายการนะครับ แต่เวลาเรามันเลื่อนไป ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วถ้า ได้เตรียมเรื่องภัตตาหารให้พระพุทธเจ้าฉันก็น่าจะทาน ก็น่าจะทันนะครับเพราะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วเอาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว นะครับสิบเอ็ดโมงเกินครึ่งแล้ว ก็อาจจะต้องดูวาระ อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง ในบางพิธีการ นะครับผมดูเวลาแล้วเมื่อกี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า อันนี้พระคุณเจ้าก็ พี่น้องลองดูนะฮะพิธีการตรงนี้ว่าพระคุณเจ้าจะต้องฉันภัตตาหารตอนแรกบอกว่าสิบเอ็ดโมง สิบสี่นาทีตอนนี้มันเลยมาแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบรรจุหัวใจ ของพระพุทธเจ้าก็อาจ จะ เป็นอีกลำดับหนึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ฉันภัตตาหารเสร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ดูกันนะฮะเพราะผมดูตามเวลาแล้วมันไม่เป็นไปตามเวลา นะ มันก็ต้องมีภัตตาหารเตรียม ให้สำหรับพระคุณเจ้า แล้วฉันภัตตาหารเสร็จก็จะได้ดำเนินการต่อ เพราะว่าไม่งั้นพุทธเจ้าจะเลยเวลาเที่ยงนะฮะ
หายแล้ว
ปิดก่อนอยู่ข้างหน้า เปิดก่อนเนี่ยนะ
เปิดก่อน โทรศัพท์ร้อนเลยเธอเปิดปุ๊บร้อนปั๊บ เปิดปุ๊บดับปั๊บเลย เป็นไข้เลยเป็นไข้ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำงานเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งย้ายนะครับ พี่เอกขยับมานิดนึงอ่าช้าง ช้างเรียงแถวมาเลยนะครับ
ลำบากสุดก็คุณครูนี่แหละค่ะทุกคน
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ
เดี๋ยวเป็น
ดังๆเลย
เดี๋ยวบนองค์ดำเดี๋ยวเป็นองค์แดงนะคะเลยลำบาก
ศรีวิไล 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 สำเร็จไหม สำเร็จไหม สำเร็จไหม
กดถ่ายรูปให้หน่อยพี่เด็กกดถ่าย รูปให้หน่อย กดตรงนี้หน่อยดิ กดถ่ายรูปเออ
เถือนี้ก้าวถึงข้าวสินใสพระลอนทินผ่านดินฟ้าอากาศน้ำตามอาเจ้าสุมนทา อาลักขาน้ำพร้อมน้ำเอินสังสีโห เดินดงเที่ยวน้ำหา สุมนทามาเสียงไหว ตั้งแต่บักยักหายเลยเถิดเกินจริงนำผู้ยิ่งจากการลัก ขืนเป็นเมียสมโสน สินใส่หูเป็นมาของเรื่องยานมันเสียงย้อนเขา